แพนจะทำดวงแรนดอมนะคะ เทวดาประจำตัวของคุณเขากำลังคุ้มครองคุณอยู่ และเขาก็กำลังที่จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับคุณ แต่มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องอย่าหยุด อย่าหยุดอะไร กด5ปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วยนะคะ ตัวคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกดีอกดีใจขนาดนั้น เพราะเป็นคนที่ชอบมองไปถึงอนาคตของตัวเอง อยากไปถึงจุดที่ดีโดยตามลำพัง คือหมายถึงว่า ไม่ต้องการที่จะวุ่นวายอะไรกับใครมากๆถึงมีคนมา เข้ามาในความสัมพันธ์เยอะๆ คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะมีใจขนาดนั้น เพราะสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการแค่เพียงความสงบ ความสุขแบบถาวร หรือได้อยู่กับคนที่คุณรักจริงๆอ่ะ ไพ่เดอะซันก็บอกว่าชีวิตของคุณนับจากนี้ไปนะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอ่ะ คุณดูไพ่เดอะซันสวยไหม ก็คือเป็นอนาคตความหวังใหม่สิ่งที่คุณต้องการอยากจะได้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาชีวิต ไม่ค่อยที่จะโอเค ทำอะไรก็โดนคนรังแก โดนคนเอาเปรียบ ไม่ได้เคยได้รับความยุติธรรมนะ ต่อไปคุณจะได้รับทั้ง The World แล้วก็ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ใหญ่ในสำรับนะ ก็คือได้อย่างตลอดรอดฝั่งได้ไปยาวนานนะ ไม่ใช่แค่เพียงประเดี๋ยวประดาว อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งที่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักที่คุณรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเป็นทุกข์ นะ ว่าไปรับทราบอะไรมาก็แล้วแต่นะ คุณจะผ่านจุดนั้นได้ ขอให้คุณหยุด หยุดอะไร หยุดเพื่อทบทวนดูว่าคนคนนั้นน่ะ ซึ่งตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึกมากๆว่า มันไม่น่าเป็นแบบนี้เลย ซึ่งอยากให้เป็นเขาใช่ไหมไพ่ก็บอกให้หยุดคิดก่อน ดูให้ดีก่อน ว่าสิ่งนั้นน่ะ มันดีจริงแล้วหรอ หรือกลับมารักตัวเองให้มากๆก่อน เพราะคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณอาจจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้ก็ได้นะ อย่าเพิ่งตัดรอน เพราะว่าชีวิตมันก็คือการเรียนรู้แล้วก็การเดินทาง นี่อาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่ทั้งหมดนะคะ เขากำลังปกป้องคุณ ให้คุณน่ะกลับมามีความสุขสนุกสนานร่าเริงอีกครั้งหนึ่ง ไม่อยากให้คุณจะต้องเศร้าสร้อย เพราะพลังงานเศร้าอ่ะ เศร้าจังอ่ะ มันไม่สามารถที่จะดึงสิ่งดีๆเข้ามาได้ นี่ไง Wheel of Fortune สิ่งดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะหมุนวนเข้ามาแล้วนะ อีกไม่นานเนี้ย ทำตัวให้ร่าเริงมีความสุขได้นะ ความมั่นคง คู่แท้ กำลังจะมาแล้วนะ ยิ้มจ้า อย่าทุกข์นะ